เมื่อบ้านแคปซูลขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ต้องไปส่งให้ถึงปลายทาง แต่ฟ้ากลับไม่เห็นใจเรา ภารกิจนี้ดูเหมือนจะไปไม่ถึงฝั่ง แต่เราไม่มีคำว่ายอมแพ้ เรื่องบ้านไว้ใจเรา Easy House ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการนำส่งและติดตั้งบ้านแคปซูลขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ที่จังหวัดราชบุรี เราวางแผนไว้หมดแล้ว แต่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็คือฝนตั้งเค้ามืดครึ้มมาเลยค่ะ และเราก็ต้องมาเจอปัญหากับการที่รถเครนไม่สามารถเข้าไปที่หน้างานได้ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางทีมงานของเราเป็นมืออาชีพ สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ทางเราจะใช้รถเครนใหญ่ ยกตัวบ้านแคปซูลขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ข้ามกำแพง ทางเราใช้ช่างมืออาชีพ และแน่นอนค่ะว่าไม่มีความเสียหายที่หน้างานแน่นอนค่ะ บ้านแคปซูลยกสูงมากค่ะ บ้านแคปซูลตัวนี้นะคะเป็นขนาดความยาว สิบเอ็ดจุดห้า เมตร กว้าง สามจุดสาม สูง สามจุดสอง อันนี้เป็นภาพของฐานบ้านแคปซูลนะคะ และก็จะมีตัวบ่อเก็บของเสียค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านแคปซูลวางบนฐานอย่างดีเยี่ยม ต่อไปเราก็จะพาไปชมภาพบรรยากาศภายในกันค่ะ ภาพบรรยากาศภายในนะคะ ก็จะเป็นตัวโล่งๆนะคะเพราะลูกค้าสั่งมาแบบเป็นโล่งๆ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ ที่แบ่งโซนเปียกและโซนแห้งอย่างดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in เคาน์เตอร์ครัวนะคะ สามารถเลื่อนออกและกางออกได้นะคะ สามารถขยายตัวโต๊ะเป็นโต๊ะกินข้าวได้โต๊ะทานอาหารได้ค่ะ ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเตานะคะ เป็นเตาไฟฟ้าที่เราฝังไว้ที่เคาน์เตอร์ด้วย บอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจบ้านแคปซูลนะคะ สามารถติดต่อทางเรามาได้นะคะ Easy House ครั้งหน้า Easy House จะไปติดตั้งที่จังหวัดไหน รอติดตามได้เลยค่ะ เรื่องบ้านไว้ใจเรา Easy House ค่ะ